ก็พูดแทนโน้ตอุดมเขาสักนิดหนึ่ง
ค่ะ
แฟร์แฟร์แฟร์กับทุกฝ่าย
ค่ะ
ฟังวิโรจน์ก้าวไกลแล้วก็ฟังศรีสุวรรณจรรยา
แล้วก็มาย้อนดูโน้ต
ย้อนกลับมา มาพูดแทนใจโน้ตเขาสักนิดหนึ่ง
ค่ะ
คือว่ากันที่จริงนะโน้ตอุดมถ้าติดตามงานเขามาโดยตลอดเนี่ย เขาก็ ล้อเลียนการเมืองมาตลอดนะ และเขาก็
อืม
ล้อเลียนทุกรัฐบาล
จริงๆ ถ้าใครที่ติดตามเดี่ยวมาตั้งแต่เดี่ยวตอนแรกเลยจะรู้แล้วยุคสมัยไหนใครเป็นรัฐบาลเขาจะเอาแบบคำพูดหรืออะไรนโยบายอะไรที่โดนๆอ่ะแล้วมาเล่นเป็นมุกทุกครั้ง
ยิ่งลักษณ์ทักษิณก็เคยโดน
โดนหมด
อภิสิทธิ์ก็เคยโดน
มีใครไม่โดนบ้างล่ะถามงี้ดีกว่า ถ้าเขาจัดเดี่ยวนะต้องโดนท่วนหน้าจริงๆ เพราะทุกคนที่ติดตาม
ย้อนกลับไปบางข้อความบนเวที เดี่ยวอุดม บางเวอร์ชั่นก็แล้วกัน
ใช่ลองดูว่าเขาพาดพิงใคร
ไม่ใช่ครั้งที่สิบสามนะไม่ใช่ครั้งที่สิบสามนะก่อนหน้าสิบสามเคยพาดพิงการเมืองเคยพาดพิงใคร
ยุคสมัยไหน
อะไรอย่างไร
อ่า
นะ
มาดูกัน
เริ่มจากคือคือคือก่อนหน้านี้นะ ตอนท้ายๆของเดี่ยวไมโครโฟน โน้ตมัก นำเสนอในรูปของแรป
อ่า ใช่
เนื้อหาในเพลงแรปที่ปิดท้ายรายการทอล์กโชว์แต่ละครั้งนั้นมันแสบสัน
ใช่ โดนโดนใจ
ตัวอย่างเช่น
อ่า ดังต่อไปนี้ลองมาดูกัน เป็นอะไรที่ยุ่งยากเลยอยากเข้ามาแก้ เขาเข้ามาช่วยอะไรที่เฮงซวยมาช่วยแก้ ตั้งพวกพ้องเข้ามาบริหาร ตั้งพวกพ้องมาบริหาร ในสไตล์รัฐบาลขิงแก่ ขิงมีประโยชน์แต่ขอโทษ นี่ไม่ใช่บ้านบางแค
โอ้โห
พอได้ไหมคะ พอได้ไหมคะ
ไม่ได้ฮะ
<laughs> พอได้ไหมคะ
ไม่ได้ฮะ
<laughs> โน้ตอุดมค่ะ ไม่รู้เป็นเดี่ยวไหนค่ะ อืมแต่
ขิงมีประโยชน์แต่ขอโทษนี่ไม่ใช่บ้านบางแค
นี่ไม่ใช่บ้านบางแค เออ
อีกหนึ่งข้อความอีกหนึ่งข้อความ
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ อ่ะ
ปฏิวัติอีกสิครับ ปฏิวัติอีกสิพี่ ปฏิวัติอีกสักที
ปฏิวัติอีก เออ
ถ้าพี่ไม่มีอะไรจะทำ
ผมรู้เป็นเวรเป็นกรรม แต่จะให้กำลังใจ ถ้าจะทำครั้งต่อไป รักนะ จุ๊บจุ๊บ
ลงชื่อโน้ตอุดมนี่ก็คือเนื้อหาท่อนหนึ่งในเพลงแรปท้ายรายการทอล์กโชว์ไม่แน่ใจว่า เดี่ยวหมายเลขที่เท่าไหร่จำไม่ได้ อีกหนึ่งข้อความก็มัน
อ่ะ อ่ะ อันนี้ยุคไหนลองดูกันเองฟังดูอาจจะรู้รู้ว่าหมายถึงใคร แต่ไม่ใช่รัฐบาลชุดนี้แน่
โอเค
มีคนเขาอยู่สุพรรณตัวสั้นๆ ไม่รู้ว่าใคร เขารักกับประชาธิปัตย์และซื่อสัตย์จนไม่หนีไปไหน เลือกตั้งธันวาผ่านพ้น พลังประชาชนกลับมายิ่งใหญ่ ไปอยู่กับเขาทันทีอย่างนี้แหละซี่ที่เขาเรียกไอ้ปลาไหล
โอ้โห โอเครู้ละรู้ละถ้าเลือกตั้งธันวานะ
อืม
ธันวาสองพันห้าร้อยห้าสิบ
ห้าเออ
ห้าสิบห้าสิบ
ห้าสิบห้าสิบห้าสิบอืม
เลือกตั้งธันวาสองพันห้าร้อยห้าสิบ ปลายยกรัฐบาลขิงแก่สุรยุทธ์จุลานนท์มีการเลือกตั้งสมัยนั้นไทยรักไทยถูกยุบ
ค่ะ อืม
จึงมีการแปลงกายเป็นพลังประชาชนและแล้วพลังประชาชนก็ได้กลับมาถล่มทลายและได้เป็นรัฐบาล
ใช่ค่ะ เพราะ อืม
นายกสมัยนั้นก็คือสมัครสุนทรเวชไง
ค่ะ อืม
แต่แต่แต่
พาดพิงพาดพิงใครอืม
เขาพาดพิงคนอยู่สุพรรณตัวสั้นๆไม่รู้ว่าใคร
เออเขารักกับประชาธิปัตย์
รู้แต่ว่าเขาเรียกว่าไอ้ปลาไหล
อืม เออ เห็นไหมเล่นทุกยุคทุกสมัยจริงๆคือใครเป็นรัฐบาลแล้วอยู่ร่วมสมัยกับคุณโน้ตอุดมนะเขาจับมาเล่นหมดแหละ
<laughs> สรุปนะ